ค่ะท่านผู้ชมคะเราอยู่กับบูธสวนทรงวุฒิซึ่งหลากหลายมากเลยมีผลไม้ที่น่าสนใจมาก แล้วที่สำคัญนะคะ มีฝรั่งที่เราตามหาด้วยนะคะ ก็คือพันธุ์หงจุนสือ แต่เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องๆที่มาช่วยกันขายในวันนี้ถามว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่มีราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อเราจะได้ช่วยกันชอบชิมกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยว่าในร้านมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ฝรั่งก่อน
ค่ะฝรั่งหงต้วนสือค่ะจากสวนทรงวุฒิค่ะคุณทรง
ขายยังไงคะ
โลละ120 บาท
ที่จับต้องได้สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน แล้วก็ต้องการอยากจะได้ทานผลไม้ที่อร่อยนะคะ ต้องมาที่นี่เลย บูธของสวนทรงวุฒิจะอยู่ที่พิกัดบอกหน่อยค่ะว่าอยู่บริเวณไหนที่มาปุ๊บไม่ต้องหลงไม่ต้องหานาน
ตรง โซนกล้วยไม้ค่ะ
โซนกล้วยไม้นะคะ
ใช่ค่ะโซนกล้วยไม้
โอเคค่ะท่านผู้ชมต้องมานะคะ เวลาที่เราจะมาช็อปยังเหลืออีกนะคะ วันนี้วันที่ 5 ก็จะมีไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เกี่ยงไม่ยอม